คู่ปรับลุงโนวามาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถนอกกระแสที่หลายคนมองข้าม
ร้านอยู่ไหนนะ
อะไร
ร้านป๋าอยู่ไหนเนี่ยเขาถามเนี่ย
ก็อยู่สี่แยกคูกระทิงนี่ไง
ใกล้ๆนะ
ใกล้ๆนี่เองบ้านโป่ง
แต่เขาบอกว่ามาจากต่างจังหวัดนี่รอรับรถได้ไหม
นะโอ้ยไม่เอาอะ
<laughs>
บอกนี่นี่นี่รอรับอยู่เนี่ยนี่ดูเนี่ย
อ่า
ของเนี่ยทำมาขบูก็ของเทียมๆแล้วให้เราแก้เนี่ยขบูสามลูกสี่ลูกนี้
อ่า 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 อ่า
บอกจะรอรับได้เลยนี่ไปเปิดโรงแรมนอนเลยหลังบ้านมี
เหนื่อยเลย
มีเออ
อุ้ยถึงกับต่อสายน้ำเกลือเหรอ
โอ้ เออต้องต่อสายน้ำเกลือ
โอ้ตายแล้ว
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยทำกันมาบอกก็ทำถูกเนี่ยเบรกใช้แค่นี้เอง
อ่า
อ่าเนี่ยต้องทำให้ใหม่เนี่ย
ป่าเขารอดูสปรินเตอร์อย่างเป็นทางการอยู่นะรอคัดเนาะ
ได้
จัดไป นี่ร้านนี้ดิมอเตอร์